เที่ยวสนุกสุดหรรษาบุญใหญ่ตระการตาสืบสานประเพณีไทย
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำเอ่อคลองเต็มสองตลิ่ง ประเพณีเก่าโบราณช่วยกันสืบสานอย่าทิ้ง วัฒนธรรมงามยิ่ง ประเพณีลอยกระทง
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านชะอวดขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวตำบลบ้านชะอวดและตำบลบ้านควนมุดร่วมงานสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หัวสะพานใหญ่หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านชะอวดอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชในวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานพบกับกิจกรรมมากมายชมการประกวดกระทงชมการแสดงพิธีเปิดงานการแสดงของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านชะอวดชมการแสดงของนักเรียนโรงเรียนบ้านไสขามชมการแสดงของนักเรียนโรงเรียนวัดชะอวดการประกวดธิดานพมาศและการประกวดรำวงเวียนกระทง
ลอยเอาลอยกระทง ลอยมาลอยกระทง
สนใจเข้าร่วมประกวดธิดานพมาศประกวดกระทงประกวดรำวงเวียนกระทงติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านชะอวดโทร ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ อย่าลืมหนึ่งปีมีครั้งเดียวเที่ยวงานสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ณหัวสะพานใหญ่หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านชะอวดอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชจัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านชะอวด